สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่วันนี้กับหัวข้อสั้นๆนะคะ ช่วงนี้ใครจะ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับคำพูด พูดแล้วพารวยแบบนี้ได้ไหมหัวข้อนี้ก็ได้นะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เราเลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยนะคะ การ์ดใบที่1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ เลือกเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครจะพูดแล้วเฮงพูดแล้วรวยพูดแล้วปังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานแต่ละกองนะคะว่าช่วงนี้พูดออกไปแล้วจะเป็นยังไง พูดออกไปแล้วจะดีหรือเปล่านะคะ อาจจะมีแอบซ่อนที่ไม่ดีอยู่ในนี้ก็ได้เลือกดีๆนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยการ์ดใบที่1กองที่1ค่ะ ใบนี้ค่ะ ใครที่เลือกกองที่1ไว้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ พูดแล้ว โดยเฉพาะกับเพื่อนนะ การติดต่อสื่อสารกับเพื่อนนะคะทำให้คุณน่ะติดต่อกันแบบติดติดขัดขัดแบบไม่มั่นใจเลยที่จะพูดออกไปแล้วมันจะดีหรือพิมพ์ออกไปอัดเสียงออกไปแล้วมันจะ work อันเนี้ยอยากให้ ผ่านไปเลยนะไอ้เรื่องการที่จะแบบ สื่อสารผ่านสื่อโซเชียลอะค่ะมันจะไม่ได้ผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะอยากให้คุณอะไปเจอนัดเจอกันมากกว่าเห็นตัวเห็นหน้าเห็นการกระทำเป็นคำพูดจะดีกว่าตัวต่อตัวไปเลยนะคะอันนี้เลี่ยงการติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียลได้ก็ดีนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่2ใบนี้ เดทกันเลยทีเดียวใบนี้คำพูดคำจาของคุณ อาจจะมีบางคนในบ้านอยากลงทุนทำนู่นทำนี่แล้วคุณอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้แบบเนี้ย ทำนู่นทำนี่ไหมอันนี้ดีไหมเขาว่าดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนในบ้านนะบางคนอาจจะไม่ทำลงทุนทำธุรกิจก็ได้อาจจะอยากต่อเติมบ้านช่องอะไรแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้ทำนะคะเกี่ยวกับคนในบ้านเกี่ยวกับการเงินอะไรประมาณนั้นเลยอันนี้ก็ไม่ได้หลายแหล่งมากนะคะอีชูอยู่ในพลังงานที่แบบเอ้ยโอเคได้อยู่ติดต่อกับคนในบ้านสื่อสารกับคนในบ้านเรื่องการสร้างบ้านต่อเติมบ้านอะไรแบบนี้ลงทุนก็คือได้อะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่3กันเลยนะคะกองที่3นะคะใครที่เลือกการ์ดใบนี้ไว้บางคนอาจจะดีลกับต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้ทำงานถึงอยู่ในประเทศไทยอาจจะแบบบริษัทต่างชาตินู่นนี่นั่นช่วงแรกๆอ่ะเอาคุณท้อนะเหนื่อยมากหรือไม่คิดว่าจะได้หรือสมหวังอ่ะ คือไม่เอาแล้วดีกว่าเหนื่อยมากแต่อาจ จะนะเพราะมันไพ่พลังงานโดยรวมนะคะตรงกลางมันไม่ค่อยดี สำเร็จนะคะบางคนเนี่ยเพียรจนแบบจนได้ บางคนคิดว่าแค่ในเนี้ย ในประเทศเนี่ยให้รอดก่อน ไม่ได้หวังมากแต่บอกก่อนเลยถ้าคุณรอแล้วอดทนเพียรทำต่อไปคุณถึงขั้นไปต่างชาติต่างภาษาไปดีลกับคนต่างชาติทำธุรกิจกับคนต่างชาติก็ได้นะคะมันเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะอ่ะโอเคการ์ดใบสุดท้ายกองที่4ใบนี้ค่ะว้าวอันนี้ก็ต่างชาติอีกแล้วมันมี2ใบนี้นะที่เกี่ยวกับต่างชาตินะคะ2ใบเนี้ยในกองแม่หมอเลยอันนี้ก็ต่างชาตินะบางคนอาจจะไปแบบ ขอบอกพูด เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ อันนี้ความรักโดยรวมนะ พลังงานความรักทั้ง3ใบเลยค่ะ เกี่ยวกับความรักหมดเลย ถ้าได้คุยอยู่ ติดต่ออยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้นัดเจอ หรือมีการได้พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม เช่น ได้ไปอยู่ด้วยกัน 2 ได้แต่งงาน 3 ได้แต่งงานมั่นหมายแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ แล้วมันคือดีนั่นเองค่ะ ใบที่4ดีสุด คำพูดพาปัง ไม่ได้พังนะ ปังนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ แล้วคิดก่อนพูดนะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ